ถ้าขายของออนไลน์ไม่ได้แก้แบบนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณขายของออนไลน์อยู่แล้วคุณรู้สึกว่ายอดตก คุณรู้สึกว่าลูกค้าไม่สนใจนะฮะ คุณรู้สึกว่าโพสต์ขายไปแล้วลูกค้าไม่มากดไลค์ไม่มากดแชร์ไม่สั่งซื้อทำแบบนี้ฮะ ให้คุณเอาหน้าคุณไปทำให้ลูกค้ากลุ่มที่คุณต้องการจะ target นะฮะ ให้เขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆ จำหลักการนี้ไว้เลย ให้เขาเห็นหน้าคุณบ่อยๆ เขาเล่นสื่อไหน โอเค คนนี้เล่นสื่อ TikTok คุณก็ต้องมาอยู่ใน way TikTok คุณต้องมาสร้างตัวตนใน way TikTok ให้เขาได้เห็นคุณบ่อยที่สุด นะฮะคุณจะเป็นทำคลิปตลกก็ได้ คุณจะทำคลิปอะไรก็ได้ทำให้เขาเห็นคุณบ่อย เพราะโดยส่วนใหญ่ สินค้าที่คุณขายคุณบรรยายสรรพคุณดี แต่ข้อเสียมีข้อเดียวคือ เขาไม่เห็นคุณ เขาไม่รู้จักคุณ ดังนั้นภารกิจแรกคือทำไงให้เขารู้จักทำไงให้เขาเห็นคุณก่อน สิ่งที่คุณโพสต์ออกมา คนก็จะได้รู้ครับ ดังนั้นคุณต้องบอกเลยว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้คือใคร เขารู้จักคุณหรือยัง โดยส่วนใหญ่เขาเล่นเขาเล่นโซเชียลมีเดียไหน เขาเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook เขาเล่นโซเชียลมีเดีย YouTube หรือโดยส่วนใหญ่ไปสิงใน TikTok คุณก็ต้องทำคลิปโยนไปในแพลตฟอร์มนั้นๆครับ คลิปแบบไหนบ้าง อาจจะเป็นคลิปตลกก็ได้ อาจจะเป็นคลิปการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าคุณก็ได้ อาจจะเป็นคลิปอะไรก็ได้ที่คนกลุ่มนี้สนใจ ภารกิจแรกคือทำยังไงก็ได้ ให้กลุ่มคนนี้เขา เข้ามารู้จักคุณก่อน แล้วอย่างอื่นมันจะตามมาดีเอง อย่างอื่นค่อยว่ากัน พอเขารู้จักเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะเริ่มอพอคุณโพสต์ขายแล้วก็จะเริ่มมีความสนใจ พอเริ่มมีความสนใจเสร็จปั๊บ เดี๋ยวต่อไปเขาจะเริ่มเข้ามาถามไถ่แล้วค่อยค่อยไปใน step ปิดการขายแล้วขั้นขั้นแรกสุดเลย ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องยอดขาย คุณต้องถามตัวเองว่ากลุ่มคนนั้นรู้จักคุณแล้วหรือยัง ถ้ายังไปโผล่หน้าให้เขารู้จักก่อนครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งตรงเป๊ะจะมีคลิปความรู้แบบนี้ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ at sign Bank Supakit เป็นเพื่อนกันไว้ แล้วมีคลิปใหม่ผมจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ